พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสาส์นอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาในโอกาสวันเอกราชของสหรัฐอเมริกาซึ่งตรงกับวันที่ 4 กรกฎาคม 2564 พระท่านนายโจเซฟ อาร์ ไบเดน จูเนียร์ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกากรุงวอชิงตันดีซีในโอกาสวันเอกราชของสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นวาระแรกในการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของท่านข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบแต่ความสุขสวัสดีและมีพระนามัยสมบูรณ์แข็งแรง ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวอเมริกันมีความร่มเย็นเป็นสุขและเจริญรุ่งเรืองสืบไป เป็นที่น่ายินดีที่วันสำคัญนี้ยังถือเป็นการก้าวย่างคืนสู่ฐานะและบทบาทอันพึงมีของสหรัฐอเมริกาบนเวทีโลกอย่างเต็มภาคภูมิจนเป็นที่ประจักษ์ต่อนานาประเทศ โดยได้ฟื้นฟูสุขภาพของประชาชนให้กลับมาแข็งแรงดังเดิม กอบกับการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศอย่างเข้มข้นให้ฟื้นคืนประเทศไทยในฐานะพันธมิตรและมิตรประเทศที่มีสัมพันธไมตรีอันยาวนานกับสหรัฐอเมริกาจะยืนหยัดอย่างมั่นคงร่วมกับพันธมิตรของเราและประชาคมระหว่างประเทศด้วยความมุ่งมั่นที่จะเผชิญความท้าทายต่างๆในภายภาคหน้าร่วมกัน พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว